สายมูฟังนะคะ วันนี้จะมาบอกพิกัดมูที่ดาราเซเลบไหว้เพียบ อยากรู้ว่าที่ไหนตามมาเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ วัดไผ่เงินโชตนารามค่ะ จุดเด่นของที่นี่คือองค์พระแม่ลักษมีนะคะ ที่อยู่ทางด้านหลังเรานะคะ องค์นี้จะเป็นองค์ที่ขอแล้วสมหวังสุดๆจนต้องมาสร้างองค์นี้นะคะ เพื่อให้ทุกคนได้กราบไหว้ขอพรกัน ส่วนจะว่ายังไงนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะคะ อยากขอพรก็ต้องเอาใจพระแม่ ของไหว้ก็ต้องจัดเต็ม จะขอพรที่ถูกหลักต้องไหว้พระพิฆเนศก่อนนะคะ จะส่งคำขอพรให้ถึงต้องกระซิบหูพี่หนูมูสิกะนะคะ จะขอพรพระแม่ถ้าไม่อยากถูกปัดตก ต้องขอให้ถูก ไม่ควรบนบานศาลกล่าว อยากขออะไรให้ขอเลย เคล็ดลับของที่นี่คือการโกยรับพรจากมือพระแม่ หยิบกระเป๋าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้เลย วันที่ แปดจุดแปด นี้วันวาลาลักษมี วันที่พระแม่จะไม่ปฏิเสธคำขอพร ใครที่เป็นลูกรักพระแม่ห้ามพลาดนะคะ ส่วนถ้าใครไม่ว่างสามารถฝากไหว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลย